ช่วงที่1แขก VIP กับน้ำดื่มสยาม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ และเสาร์นี้นะครับเราก็ยังอยู่กับดร.รัชดาธนาดิเรกนะครับสวัสดีครับดร.
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
เมื่อคราวที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า
ค่ะ
ที่คณะกรรมาธิการบางคณะเนี่ย ใช้เงินภาษีของราษฎรไปดูงานผิดกฎหมายนะครับแต่มาวันนี้ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการพัฒนาการศึกษาของเด็กไทยนะครับทำไมมันยังไปไม่สุดครับดร.ครับ
ในภาพกว้างก่อนนะคะ
ครับ
ปัญหาของการศึกษาในประเทศไทย ก็คือเรื่องของความเหลื่อมล้ำมีกลุ่มโรงเรียนที่เขาไปสุดแล้วก็ไปได้ดี
ครับ ครับ
ผลิตบุคลากรที่เรียกว่า ตรงกับความต้องการของภาคแรงงานภาคอุตสาหกรรม แต่ว่ายังมีจำนวนโรงเรียนอีกมากโรงเรียนขนาดเล็กนะคะโรงเรียนที่สังกัดรัฐบาลที่ยังขาดงบประมาณขาดบุคลากรคุณครูที่เชี่ยวชาญในด้านที่มันจำเพาะเจาะจงเกี่ยวข้องกับการพัฒนายุคสมัยนี้ โรงเรียนเหล่านั้นยังไม่ได้รับโอกาสที่จะพัฒนาให้อยู่ในจุดที่เท่าเทียมกับโรงเรียนที่เขาโดดเด่นซึ่งมีอยู่นิดเดียวเท่ากับว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของเราวันนี้คือปัญหาข้อแรก ต่างจากประเทศเวียดนามที่วันนี้ทั่วโลกยอมรับในเรื่องของคุณภาพการศึกษาที่มันมีมาตรฐานเดียว นะเขาอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่ากับโรงเรียนบางโรงเรียนในประเทศไทย แต่ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนรัฐโรงเรียนเอกชนโรงเรียนใหญ่หรือโรงเรียนขนาดเล็กในประเทศเขาเนี่ยมันมีคุณภาพ ที่อยู่ในระดับที่ทั่วโลกยอมรับ และการที่การศึกษาในทุกๆอนูของสังคมมันมีคุณภาพเท่าเทียมกันเนี่ยนั่นหมายความว่าทุกคนมีโอกาสที่จะเติบโต พัฒนาตัวเองให้เป็นทรัพยากรที่เป็นกำลังสำคัญได้อย่างเท่าเทียมกัน นี่ของไทยเนี่ยเมื่อมันมีความเหลื่อมล้ำเนี่ย เด็กที่มีความพร้อมโรงเรียนที่มีทรัพยากรเยอะผู้ปกครองที่มีฐานะเนี่ยเขาก็สามารถ ส่งเสริมให้ส่วนเสริมเพิ่มเติมทำให้เด็กยิ่งเก่งขึ้นไปอีกทั้งที่ระดับสติปัญญาเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างกันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกค่ะเพียงแต่ว่าสิ่งแวดล้อมมันสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาความเหลื่อมล้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่หนึ่ง สอง ระบบการศึกษาไทยเนี่ยไม่ได้เน้นไปที่การพัฒนาเด็กทางด้านวิทยาศาสตร์เราที่เราจะใช้คำภาษาอังกฤษว่า STEM นะวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีแล้วก็คณิตศาสตร์รวมถึงภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย เรายังไม่ได้เน้นทางนั้นจำนวนเด็กที่เก่งวิทย์เนี่ยน้อยมาก แค่ในระดับโรงเรียนมัธยมเนี่ยก็น้อยแล้ว แล้วถ้าจะต่อเป็นเด็กผู้เชี่ยวชาญทางด้านคอมพิวเตอร์ Data Scientist เรื่องของฟิสิกส์เคมีอะไรต่างๆเนี่ยมันยิ่งน้อยลงอ่ะเพราะฉะนั้นระบบการศึกษาในโรงเรียนเนี่ยที่เน้นเรื่องทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยยังน้อยอยู่ แล้วพอไปสู่ปลายทางในระดับมหาวิทยาลัยที่ เขาจะจบออกมาเพื่อไปทำงานหาเงินและเป็นทรัพยากรขององค์กรต่างๆมันก็ยิ่งน้อยประเทศไทยเรายังขาด แรงงานนะขาดคนทำงานในเรื่องวิทยาศาสตร์อีกมากมันก็ต้องเริ่มต้นมาตั้งแต่ระดับการศึกษาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
ทีนี้วิธีแก้เนี่ยนะครับเป็นไปได้ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับได้ ปรับ ทั้งหมดเลยให้ทุกโรงเรียนเนี่ย มีหลักสูตรเดียวกัน
หลักสูตรกลางเนี่ยมีอยู่แล้ว แต่ว่าการเรียนการพัฒนาคนเนี่ยมันไม่ใช่แค่หยิบหนังสือให้เล่มหนึ่งแล้วคนคนหนึ่งจะเรียนรู้ได้เท่ากันค่ะมันเรื่องของ การเอาใจใส่ ของครูและครอบครัวเวลาความทุ่มเทมันมีองค์ประกอบอื่นๆด้วยรวมถึงอุปกรณ์เทคโนโลยีที่จะทำให้เด็กวันนี้เข้าถึงความรู้ที่มีอยู่รอบตัวเราค่ะ ดิฉันเห็นปัญหาหนึ่งที่รัฐบาลหลายชุดพยายามทำแต่ทำไม่ได้ ก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาโรงเรียนเล็ก นะประเทศไทยเรามีโรงเรียนเล็กเยอะครั้งช่วงหนึ่งเนี่ยมันมีความจำเป็นมากเพราะเรามีถิ่นทุรกันดารเยอะการคมนาคมยังไม่สะดวกโรงเรียนเล็กๆที่อยู่ตามตำบลเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น แต่ว่าวันนี้การเดินทางมันสะดวกขึ้นมากแล้วนะคะบวกกับประชากรเด็กเกิดใหม่เนี่ยมันน้อย โรงเรียน หลายโรงเรียนนะทั้งโรงเรียนนะป.1 ถึงป.6 เนี่ยมีเด็กประมาณ20คน30คนบางชั้นมีเด็กแค่ 4-5 คนแบบเนี้ย ตรงนี้เราต้องเดินหน้าเรียกว่าควบรวม ให้เกิดให้ได้จริงๆดิฉันเข้าใจเสียงต่อต้านนะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเพราะว่าถามว่าแล้วโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารทำไงอันนั้นให้เป็นข้อยกเว้นแต่ถ้าเราอยากจะเริ่มยกระดับมาตรฐานคุณภาพการศึกษาเนี่ยให้มันดีเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องของโรงเรียนเล็กเราผู้ปกครองก็ต้องเข้าใจด้วยว่า เมื่องานลูกคุณก็จะเรียนในโรงเรียนที่คุณภาพด้อยกว่าที่อื่นถ้าเกิดการควบรวมเอาโรงเรียนเล็กไปรวมกับโรงเรียนใหญ่เนี่ยงบประมาณบุคลากรมันจัดสรรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะนั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะช่วยแก้ปัญหา คุณภาพของโรงเรียนขนาดเล็กที่มันยังสู้โรงเรียนขนาดกลางขนาดใหญ่ไม่ได้ อันที่สองก็คือ เรื่องของหลักสูตรเนี่ยวันนี้ ครูเนี่ยแต่ละคนเนี่ย นำส่งความรู้ให้เด็กไม่เท่ากัน เรายังพูดถึงว่าคุณภาพครูยังเป็นปัญหา ซึ่งมันก็จริงอะค่ะเพราะฉะนั้นการพัฒนาศักยภาพครูการประเมินคุณสมบัติครูเนี่ยมันต้องปรับ ให้ครูเขาได้แสดงศักยภาพแล้วก็ มีทักษะในการดึงความเก่งของเด็กในชั้นเรียนเนี่ยออกมาให้มากขึ้นมันไม่ใช่แค่ ยืนสอนหรือว่า ทำให้เด็กมีกิจกรรมให้ตื่นตัวมันไม่ใช่แค่ผิวเผินแค่นั้นนะคะ การออกแบบหลักสูตรมันก็ต้องเปลี่ยนไปเช่นเอาปัญหาเป็นตัวตั้งอย่างเช่น ทำไม เด็กเยาวชนถึงติดบุหรี่ไฟฟ้า อันนี้เป็นเด็กทุกชั้นเรียนมีส่วนคิดในกระบวนการได้เราหยิบการเมืองเข้ามาหยิบเรื่องของการตลาดทางสังคมเข้ามาเอาเรื่องเศรษฐกิจเข้ามาว่าสูบแล้วมันจะมีผลอะไรต่างมันเป็นหลายมิติอันนี้ค่ะมันเป็นรูปแบบวิธีการสอนที่ตัวคุณครูผู้สอนเนี่ยก็ต้องเรียกว่าพัฒนาและหยิบมาใช้ให้เหมาะสมกับแต่ละชั้นเรียนด้วยอะค่ะ
แหมท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ ตรงประเด็นเลยนะครับผมเนี่ยลงพื้นที่ทำกิจกรรมกับนักเรียนนะครับ
ค่ะ
7-8 ปีแล้ว สิ่งที่ผมมักจะได้ยินจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเองก็ดีจากคุณครูเองก็ดีนะครับว่า สิ่งที่คุณครูถูกประเมินถูก KPI ประเมินเนี่ย มันเยอะมากหลายตัวจนบางทีไม่มีเวลาที่จะไปสอนเด็กอย่างจริงจังจะต้องใช้เวลาในการทำแบบประเมินต่างๆประชุมนั่นประชุมนี่เยอะแยะเรื่องนี้ตรงมากเลย
ซึ่งเราก็พูดกันมาโอ้โหน่าจะหลายสิบปีมานะที่ว่าคืนครูให้กับเด็กนักเรียนอะไรเงี้ยหรือว่าทำไมเราประเมินความสามารถครูด้วยเอกสารเราไม่ไปดู
ครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชม
ศักยภาพจริงๆว่าครูนั้นสามารถพัฒนา เด็กพัฒนาทักษะ ของเด็กได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้มันก็รวมถึงทั้งภาระงานวัฒนธรรม อะไรหลายๆอย่างในกระบวนการศึกษาของเราด้วยอะค่ะ และยิ่งวันนี้เนี่ย มันมีเทคโนโลยีเข้ามา กระทรวงศึกษาก็มีนโยบายที่จะแจกคอมพิวเตอร์ iPad อะไรเงี้ยดิฉันเห็นด้วยในหลักการแต่มันมีรายละเอียดที่ทางกระทรวงศึกษาต้องทำคู่ขนานกันไปด้วยอะค่ะ ที่สำคัญก็คือบทบาทของผู้ปกครอง เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าที่เด็กระดับประถมเข้าถึงง่ายแล้วเราเห็นจำนวนเด็กติดบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้นเนี่ย หัวใจสำคัญในการป้องกันปัญหานั้นก็คือผู้ปกครอง มาถึงเรื่องการศึกษาก็เช่นเดียวกันนะคะ เรากำลังจะให้ เครื่องมืออุปกรณ์การศึกษาที่ทรงพลังก็คือเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น iPad หรือคอมพิวเตอร์กับเด็กๆไป แต่คู่ขนานกันไปคือผู้ปกครองเองก็ต้องรู้ว่า เรามีเครื่องมือที่ดีอันนั้นอยู่ในบ้านเราแล้วเนี่ยเราจะใช้มันอย่างไร ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ท้าทายนะคะ เพราะว่าคงไม่มีใครมาเปิดหลักสูตรสอนผู้ปกครองแล้วเป็นเรื่องที่ผู้ปกครองเองก็ต้องตื่นตัวว่า คุณควรจะ ติดตามเรียกว่าตรวจสอบการใช้คอมพิวเตอร์ของลูกอย่างไร การแนะนำให้ลูกเข้าไปถึงข้อมูลจากเว็บไซต์จาก YouTube ช่องไหนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ต้องตื่นตัวด้วยนะคุณครูก็คงอาจจะต้องให้คำแนะนำทั้งลูกทั้งลูกศิษย์แล้วก็ตัวผู้ปกครองไปพร้อมๆกันค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่คือแง่คิดดีๆนะครับในเรื่องของการพัฒนาการศึกษาของเด็กไทยนะครับ ผมว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ทันทีถ้าเกิดว่าทางกระทรวงอยากจะทำจริงๆนะครับ หวังว่า ในอนาคต คงจะได้เห็นการพัฒนาแบบนี้ที่เราพูดคุยกันนะครับเป็นจริง
ค่ะ
ทำให้เด็กไทยเนี่ยมีอนาคตที่ดีขึ้นนะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณดร.
ยินดีค่ะ
เป็นอย่างมากนะครับสวัสดีครับ